สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนเนาะมาพอกำเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องห่างหายไปนานเลยพี่น้องเอ้ยงานหลายช่วงนี้ติดงานบางคนไมมีเวลาบันไดมันนี่กะสิมาต้มบักหุงกินเส่าคือเก่าพี่น้องเอ้ยบูมีเด็กินจะสิกินยังจะกินเห็ดขีบยังลงโอเคไปต้มกันเลยพี่น้องเนาะแค่หลอดมุงม้งเฮิรมเื่อก่ากินกับต้มไข่บูมีเด็กินเหมือนเดี๋นี่ต้มกันเลยพี่น้อง ใส่ใส่พริกกับไปพี่น้องพริกกับพริกกับกระเทียมใส่ไปเลยใส่ไปเลยกระตัมเลยโอเคแลงแล้วแลงแล้วเขากับเขากับปุ้งด้วบาดเนี่ยเร็วๆเยวลยพี่น้องแบบรวดๆใส่เข้าไป ติดงานช่วงนี้นะบุคคลมีเวลาเหตุคลิปัได้ไปงานต่างๆวัดตลอดเลยห่างหายสใส่ใส่น้ำไม่ต้มน้ำมันนี่นะพี่น้อย ใส่ปลาแดกสแใส่มะพร่งับเข้่ไปใส่น้ำมัใส่น้ำม,มัต้มงไปจังหน่อยนี่ใส่ไปเลย กใส่พักขี้ไปเลยนำกันไปเอาแบบมุ่งมั่วเหมือนนี้ใส่กระปุ่นบาดท,ทีดิซ <c oughs> ำมุ่งมั่วมุ่งมั่วเลย ใส่ในใหมกักกระทิ่นพี่น้องเลยใส่ไปเลยทอนโอเคเรียบร้อยพี่นอ้องแบบประดงซีมสบายดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งเด้อพี่นอ้องมาเรียบร้อยนี่ตำาม่งหุงเขาซินกันเลยพี่นอ้องเขาเนีย้ยเาก็คือเกาเป้าแางคาเมืนี้ได้หมักสไลดหรือว่าหมักมะละก,กินก แล้วก็มักแรงคือเก่าพี่น้องแล้วก็ไข่ต้มสามหน่วยขาดออกไปตลาดพี่น้องวันนี้ก <c oughs> ินกินซัมทีมินมีเ ah. <c oughs> นี่แหละเขาเนียนทอดหักันหนึ่งได้วใหม่ๆอันนี้ได้น้ำม่ต้มใส่โบเบิ้ลน,นิดนะึงนะบึ้ง วนันๆมันเพิ่มอมจมูอน,นั่นเละพี่นอ้องมันบวบ ติดงานพี่น้องเลยงานหลยช่วงติดงานต่างหวัดตลอดผมมีเวลาสิเเหตุขีปลงเลย อันนี้ก็เฝ้าตื่นแต่เศร้าไม่เห็ดเก็บป,ปกติตื่นซ้ายกว่านี้มันลื่นพี่น้องไอ้ใจขปุ่นเนี่ยยุบปวดอยากได้นะ ใส่ตามวงเตียด้วยมัย อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวแต่เศร้าโพอดยังบูหิวบักตีเขาก็กินข้าวสวยสิบโมงครับเรียม,มาเห็ดคลิปกินแต่เศร้ามันอิ่มไวดิโอเคเนาะพี่น้องขันจันทร์นะกับคอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนะาะจังได้กาแฟคือเก่าพี่น้องฝากกดติดตามช่องอันนี้ด้วยพี่น้องคันผู้ใดหมักคลิปของเราก็ได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสำนี้ละพ่อกันคลิปหนาสำหรับลคลิปนี้ สบายดีอยู่ดีไม่แห้งบัดสุขสุขันเดอร์พี่น้องเด้อ